พี่น้อง สบายดีอีกเทื่อใหม่เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้พากันมาเก็บหอยเด้อพี่น้อง หอย หอย หอยเชอรี่เด้อพี่น้อง เบิ่งในบักกะหลายแถบแคมคอง ใหญ่แท้หน่วยนะ เออ จกเอา พี่น้อง มีแต่หมากหอย หมากหอย ลูกไผ่เป็นคนลงเก็บ แม่จีดเป็นมือกล้อง นี่ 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 ทางพี่ นี่ ทางสองหน่วยใหญ่นี่ หลายหลายเด้อ เก็บเอาหอยเมือ เอาเต็มถังสีเฮานี่ก็พอละ โอ้ จกเอาเฮาในขี้ตมบัดนี้
จมเข้าเบามันพี่
เลาะลง เลาะลงแล้วก็อ้วนขึ้นมาทางเทิง เออ อ้วนบ่ได้ได้กระตาข่อย เอากระตาก่อน นี่ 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 ผู้สิอ้วนมันสิมาเอากระตาข่อยไปกิน เห็นบ่ สิเอากระตาข่อยไปกินนี่ ข่อยสิได้พายไปเลยกระตาข่อยนี่ ฮะ โอ้ย บ่ได้ เจ้าบ่แนมเหมือนก็ได้ ข่อยบ่ให้เจ้ากินดอก ข่อยพายก่อน ไปเบิ่งพายเก็บหอยเด้อพี่น้อง เก็บหอยเชอรี่ หอยก็หลายหลาย โลหนึ่ง 20,000 ได้หน่วยนั่นโคกใหญ่ให้ นะบอก พี่น้อง บ่อึดหอย แคมห้วยนี่กะหลายเด้อ อึดบ่อึดหอย อ้า ปลาเต้นบ่จอบมัน นี่ทางพี่ เพิ่นนำก้นข่อยต้องแต่ง ต้องแต่ง เพิ่นคิดว่าเพิ่นสิได้ อ้า กบบุรเขียดโตนลงบัดนี้
กบโตนลง
เก็บเอา เก็บเอา บ่ได้อึดบ่ได้อยาก จักสิมาหยังหลายเถื่อ มันแข่งแดด เถื่อเดียวพอเลย จบ โอ้ กำๆ อยู่แดงหุ่งอยู่ พี่น้องเห็นบ่ โอ้ย โอ้ แดงหุ่งอยู่เด้อ หอย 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 เอาทีเดียวจบเลย บ่ต้องกลับมาหลายเถื่อ ตากแดดอีกหลายเถื่อ เมื่อผัด เออ ลูก เขียดนะ ได้ดองขึ้นมาเทิงผู้ไปแล้วผู้ พวดพวดไปแล้วผู้ พี่น้องผู้ ผู้ เอา เอา ไปแล้ว ไปแล้ว พุ่น ไปแล้ว ไปแล้ว พุ่น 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 เขียดตัวไหน เขียดหน้าโม่ ตัวบักอยู่ เก็บหอย เก็บหอย นี่ หอย ไปเลย เกือบตกน้ำ ข้อยกะสะออนเนาะ เห็นหอยข้อยก็อยากเก็บ เห็น มื่นมื่นพะลาตกห้วยพี่น้องเอ้ย เห็นหอยข้อยอยากเก็บ สะออนหอย หอยหลาย เก็บซอยกัน เอานี่ น่า สีมือล้วนๆ ดึกไปเขาขุคัก สีมือล้วนๆ ป้า ป้าก็บ่ได้กระตานี่กะ ผู้อยากกินก็นำมากินนำอยู่พี่น้องเอ้ย เข้าก่อนเด้อ เลาะลงมาฮอดพี่ สุดชายห้วยนี่หอยนี่ บ่อึด แดงเปื้อแดงปังอยู่ หลายหลายหลายพี่น้อง เบิ่งนี่ โอ้ย ยานพลาโต๊ะห้วยอีกเลยเนาะ จะให้ผู้พี่น้องเห็นบ่ เห็นหอยบ่ กูดูกุงเดิงอยู่ หลายโพดหอย หลายโพด เอาเก็บมา เก็บใส่ห้วยนี่ก็บ่อึด เอาเด้ สิเต็มคุแล้วเด้ คราวเดียวนะ มันหลายเนาะ มันหลายก็สิเต็มคุแล้วเด้นี่ โห แดงกว่างอยู่พี่น้อง เห็นบ่ เก็บเอาเมื่อแล้วก็บัดเมือมื้ออื่นก็ถือมากินอยู่ปะน้ำ มาต้มจ้ำแจ่วเฮ็ดแจ่วส้มกิน ป้าโตพี่น้อง เมื่อกี้สิโง่มาใส่ตัวน้องตัวนี้พี่น้อง ปลดเกิบก่อน ขี้ต้ม มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งหมากหอย หลายบ่จ้า หอย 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 พี่น้องเห็นบ่ มีแต่หอยกับหอย เก็บก่อนปะนี่ ป้าดโต หล่นมือ หล่นมือ หล่นมือพี่ ป้า หน่วยนี้แฮงใหญ่ หงายปะงางอยู่ หงายท้องปะงางอยู่นะ หอยจูบบ่อยากมีเนาะ
บ่มี
ป้าดโตพี่น้องผู้ อันนี้จังว่าหอย อีพ่ออี
คาบงูนี่ก็ได้
คาบงูมาแต่ไส
นี่ เดี๋ยวว่างูใช่หรอก
โอ้ย มันบ่ตีงปานนั้นนะ เห็นคนมันกะปบ มันกะย้าน พี่น้องมาเก็บหอยนำกันเด้อ หอยบ้านแม่จีดบ่อึด ไผอยากหอย ไผอยากหอยเชอรี่มาทางพี้ บ่อึดบ่อยาก เป็นจังใดพี่น้อง เครื่องถังสีละพอดี ถังสีแล้วเก็บตัวนี้ก่อน เว้ยพุ่นเว้ยพี่ ลายหูลายตาหน่อยหน่อยหนึ่ง ขอโทษขออภัย แกงกล้อง <coughs> โอ้ย มันเหลือมือ ดูพี่น้อง
ปลาซิวนี่ก็หลายแท้
ปลาบังโจมมาแล้วบ่ โจมมาแล้ว ในหนอง อย่ามากินผักข่อยนะ เก็บเอา ปลาขาว ปลานี่แหละ พ่อเจ้าเรามาขวงแห มันก็สิได้มองย่างเงินกะปะ
มองลาวบ่นี่
บ่มากู้เอา บ่ จักมองเผย คันมองลาว ลาวกู้แล้ว ส่ำนี่มันก็บ่ได้ขาด ของมองลาวขาดกว่านี้อีกได้ ลาวยังแพงได้อพ่อมัน กู้เมือใส่ปีหน้า
โอ้ แม่จะเบิ่งนี่
เอ๊ะ เด้
หอยจะเบิ่ง
กองเอเล่อยู่เพราะว่า ป้า มาเบิ่งพี่น้อง กองเอเล่อยู่เต็มหนอง <laughs> พี่น้องเห็นบ่ ป้า โตโต อีพ่ออีแม่หอยอยู่นี่ โอ้ย แกงกล้องเลยเด้อบัดนี้ เก็บหอยนำบัด นี่ มึงไงนี่ เออ ลายหูลายตาก็อย่าว่าให้แม่จีดเด้อพี่น้อง อดสาเบิ่งให้แม่จีดเด้อ จับกล้องแน่ เก็บหอยแน่ เก็บซอยลูก ให้มันเต็มไวๆ แล้วก็พากันเมือพี่น้องเอ้ย ผู้เขียดตัวบักใหญ่บักใหญ่เขียด ยามแล้งหรือเข้าคาบ เข้าเหิบงัด เบียดมาทางนี้พี่น้อง เบียดมาเอาหอยเห็นบ่นี่ โอ้ ดูใส่เด้งมไปก่อนนี่ โอ้ย เหลือมือแล้วมันเฮ็ดได้ โอ้ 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 เหลือมือเลย
ปะหั่นแหละแม่ เอาตัวนี้ก่อน
เอา ข่อยสิกองเมียนี่แหละ ให้เจ้าเอาคุมาใส่เอา งมมาเอาหอยนี่ โอ้ย จังแม่นว่าหอย เอามาของมองเขาบัดนี้ บ่ได้ขอเลยตาบัดนี้ ของมองแล้ว เอา ผู้ปะเกือบอยู่แต่ผู้ ถ่ายรอบๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เด้ มันก็สิเต็มคุบัด